เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งโทรนะ เดี๋ยวท้ายๆรายการแล้วเดี๋ยวค่อยโทรนะคะ
ค่ะ ใช
ครับผมเดี๋ยวบอ่กกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็เชิญชวนคนไทยครับออกมาเที่ยวรับปีใหม่กันนะครับกับเมืองต้องห้ามพลาดครับ
ค่ะ ค่ะ
เมืองบางเมืองเนี่ยถูกมองข้ามแต่จริงๆแล้วเป็นเมืองที่มีศักยภาพเรื่องราวน่าสนใจและเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากมายเลย ไม่แพ้จังหวัดท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักกันดีนะครับอย่างเช่นลำปางครับเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลานะครับ
ค่ะ แต่หนาวมากนะตอนเนี้ย
ใช่จริง10 กว่านะ13 อะไรเงี้ยจังหวัดเลยครับเย็นสุดสุขที่เลยครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็จังหวัดตรังครับยุทธจักรความอร่อยแม่เหมาะกับคุณสุกี้นะ
เฮ้ยอืม ก็มีเค้กมีหมูย่างไง
ครับผมไปเมืองเหล่านี้เป็นต้นนะฮะรับรองว่าเกิดมุมมองใหม่ๆแน่นอน
พี่อันพี่อันพี่อัน
หมูย่างเมืองตรัง
ห้ามพลาดประสบการณ์แบบนี้หลงรักประเทศไทยกันมากขึ้นพร้อมๆกันครับแล้ววันนี้ครับทางรายการมีหนังสือเมืองต้องห้ามพลาดจากมุมมองของบล็อกเกอร์ชื่อดังอย่างคุณมาเรียณไกลบ้านครับซึ่งออกไปสัมผัสทั้งแหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้นะครับก็มาแจกนะครับเพียงคุณผู้ชมส่ง SMS พิมพ์ว่าเมืองต้องห้ามพลาดเนี่ยนะครับ มาที่เบอร์ 4827750 พิมพ์แค่นี้เองเมืองต้องห้ามพลาดมาที่
ค่ะ แค่นั้นแค่นั้น
ค่ะ
4827750 นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นรับหนังสือเมืองต้องห้ามพลาดและมีอยู่ 5 เล่มครับส่งมาได้เลยตอนนี้ครับ
นี่มันสวยมากในประเทศไทยมีอย่างนี้จริงๆเนาะ
ค่ะ อืม
วันนี้มันภูเขาไฟเนาะ
ภูเขาไฟ
สวยเนาะ
อุ้ยเนี่ยอันเนี้ยสวย
อืมขอน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
สวย
<laughs>
<laughs> รถนะตัวเป้งๆเลยนะคะ
อืมประเทศไทยนะมีครบทุกอย่างจริงๆเนาะ
จริงครับ
สถานที่ท่องเที่ยวที่น่า
เลิ
โดยเฉพาะอากาศแบบที่ตอนนี้เป็นอยู่นี่นะฮะ
สนใจ
ค่ะ
ค่ะฟิน
ไม่ต้องไปที่ไหนในโลก
ค่ะ
จริง
เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ก็จะได้เห็นพี่อ่านอยู่นะคะที่ News Variety ค่ะ
โอ้ตายแล้วยินดีจริงๆยิง
ครับผมนะฮะทั้ง 31 มกราและ1มกราผมยังอยู่ครับผม
ค่ะ
นะ
หลังจากนั้นนะคะ
อยู่ส่งมอบเก้าอี้ด้วยนะฮะ
อ๋อ อยู่ส่งมอบตำแหน่งนะ
ค่
ครับผม
คะ เราจะมีการรับมอบตำแหน่งกันในวันนั้น
ะ ใช
ใช่แล้ว
่
นะคะอ่ะมาช่วงนี้ไปอัปเดตเทคโนโลยีกันกับพี่จอห์นรัตนเวโรจน์ที่
นะครับ
Tech on Time